คุณผู้ชมคะ One Day with CEO ช่วงที่ 2 ค่ะ อย่างที่นายได้บอกไว้ในเบรกแรกค่ะว่าวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยในมีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวอิสระค่ะ และก็ท่านแรกที่จะมาเป็นพระเอกของงานในวันนี้ค่ะ คุณปทูค่ะสวัสดีค่ะดูคนเคยบอกเป็นพระเอกในงานนี้
สวัสดีครับ <laughs> เขินครับเขินครับใช่ครับ
อันนี้ตอนแรกเนี่ยนายจะได้สัมภาษณ์คุณสงกรานต์ซึ่งเป็นคุณพ่อ
ครับ
แต่ว่าพี่ๆเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วต้องเป็นคุณปทูต่างหากเพราะว่าเป็นพระเอกของงานนี้สำหรับโครงการบ้านทิวทะเล เป็นมายังไงคะ
โอ้โหพูดซะเขินเลยครับพี่นะ <laughs> เป็นมา
<laughs> เป็นมาไงคะถึงแบบว่ามาได้แบบดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นมายังไงเหรอครับคือก็คือเราคือก็คือเป็นพระเอกในที่นี้ก็หมายความว่าคงเป็น managing director ของบริษัทร่วมอิสระนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่
ค่ะ อืม
นะครับเป็นผู้สร้างบ้านทิวทะเลของเรานะครับนี่ก็อยู่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ sales office นะครับโทษทีครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงที่มายังไงอะก็คือผมเองผมก็กลับมาจากอังกฤษจากจบเรียนที่อังกฤษแต่ก็กลับมาได้ที่เมืองไทยอยู่ที่4ปีแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนแรกเราก็อยู่ คือตอนนั้นกลับมาพอดีอ่ะเดอะอิสระลาดพร้าวอิสระ 42สุขุมวิทแล้วก็บ้านชานทะเลเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็ได้เหมือนว่ากลับมาทัน launch project เราไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นเรื่องการออกแบบเรื่อง เรื่องการกู้เงินอะไรเงี้ย
มาเห็นตอนเกือบเสร็จแล้ว
ใช่ครับเรามาเพื่อขายเฉยๆครับ
เวลา อืม
ตอนนั้นเราก็เหมือนว่ามาแจมทีมเขาแล้วก็
ค่ะ
เหมือนว่าเราก็มาเป็น Executive Trainee ด้วยนะอยู่ดีจะให้เราเรียนจบปุ๊บแล้วมาเป็น MD ก็ไม่ได้
อืม
นี่ก็คือ 4 ปีผ่านมาแล้วครับ แล้วก็บังเอิญทางคุณพ่อกับคุณบุญเกียรติแต่ก็รู้จักกันอยู่แล้วคุณบุญเกียรติโชคพัฒนาก็เป็นลูกค้าเราที่บ้านชานทะเลด้วยเนี่ย
ค่ะ อะฮะ
แล้วตอนนั้นเราก็หาโปรเจกต์ใหม่อยู่พอดีก็คือเขาก็คุยกันแล้วก็แบบเนี่ย เสร็จปั๊บก็มาลงตัวซื้อที่นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมคือโครงการบ้านทิวทะเลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะจากเครือของชาญอิสระดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเท่านั้นแต่สหพัฒนาพิบูลจำกัดเข้ามาร่วมด้วย
อ่า เป็น ใช่ครับเป็นร่วมทุนระหว่างสหพัฒน์ทาง ICC International ใช่ไหมครับแล้วก็ทางชาญอิสระ
ค่ะ ICC ด้วย
Development ครับ
3 บริษัทนี้ร่วมกันกลายเป็นบริษัทชื่อใหม่ขึ้นมาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ร่วมอิสระครับ
ร่วมอิสระจำกัด
หรือไม่มีภาษาอังกฤษก็คืออิสระยูไนเต็ดครับที่ฟังดูเหมือน
อิสระยูไนเต็ด
ทีมฟุตบอลนิดนึงนะแต่ว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นะ แล้วเขามาดูแล แต่ว่าโครงการบ้านทิวทะเลเขาบอกว่าเป็นแค่เฟสแรกจริงๆแล้วจะร่วมกันทำหลายอย่างมาก
เป็น เราก็คือเนื้อที่ตรงนี้ทั้งหมดมันก็มีประมาณ90ไร่ครับคือบ้านทิวทะเลเฟสหนึ่งเนี่ยมีแค่13ไร่
ค่ะ อืม
เราก็ยังเหลือที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เราก็วางแผนคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเป็นอันนี้เป็นอะไรที่เราคุยกัน
อ่า ค่ะ
ยังไม่100%เดี๋ยวเราเพราะว่าตอนเราทำ ผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเราต้องดูเวลาที่เราจะทำแล้วก็ต้องดูตลาดนะบัดนั้นเราจะไม่ confirm หรอกว่าเนี่ย
อืม
อีก 5 ปีเราจะสร้างคอนโดไซส์นี้ที่นี่เพราะว่าอีก
อืม
5 ปีตลาดมันจะเปลี่ยนไปเยอะเราก็ได้
อือฮึ
แต่ที่เราวางแผนไว้ก็คือหลังเนี่ยครับ เดี๋ยวสัก quarter ต้น quarter ที่ 3 เนี่ย
ค่ะ
บ้านทิวทะเลก็จะเริ่มก่อสร้างเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วก็เราดูอยู่ว่าสักปลายปีเนี่ยเราสัก ต้น quarter ที่ 4 เนี่ยเราจะเริ่มดูแบบของบ้านทิวทะเลเฟส2แล้ว ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมเหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วก็ใน pipeline เนี่ยเราก็คุยด้วยว่าระหว่างคอนโดสองอันเนี้ยเราจะมีโรงแรมสัก150ห้อง
ค่ะ อือฮึ
นะครับซึ่ง
อยู่ในพื้นที่เดียวกันเหรอคะ
ติดกันเลยครับ อยู่หน้าหาดเดียวกัน คอนโดโรงแรมคอนโดครับใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ฝั่งข้างหลังเนี่ย เราก็ดูว่าน่าจะเป็นพวกทาวน์โฮม
อืม
single house อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เครือสหพัฒน์กับเครือ
อืม
ICC International เนี่ยเขาขาย mass product อยู่แล้วเขาก็ดูว่าที่ตรงเนี้ยเลยเนี่ยที่ติดถนนเพชรเกษมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อาจจะเป็น community mall เล็กๆ หรือว่าเป็น outlet อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นคือ
อะฮะ
90 ไร่เนี้ยมันก็ จะเป็น mixed use product นะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะครบเพราะว่าตัว
อะฮะโอเค
community mall ก็จะมีทั้ง outlet มีทั้งร้านอาหารอะไรอย่างนี้หน้าหาดแล้วก็มีคอนโด
อืม
มีโรงแรม มีบ้านเดี่ยว มีทาวน์โฮมครับ น่าจะเป็น
ค่ะ
เราอยากสร้าง community ใหม่เล็กๆ ตรงนี้ที่แบบมัน
ไม่เล็กนะคะ90ไร่ ก็คือจะเกิดขึ้นที่นี่สำหรับ90ไร่ตรงนี้แต่ว่าบ้านทิวทะเลนี่เป็นเฟสหนึ่งก่อน
<laughs> เป็นเฟสหนึ่งครับเป็นเฟสหนึ่งครับ
และอนาคตก็จะเกิดขึ้นอย่างที่คุณประทูบอกไว้
ใช่ครับใช่ครับคือตอนนี้เฟสสองกับเฟสสามเนี่ยก็ทาง
อะฮะ
คุณพ่อของคุณสงกรานต์กับคุณบุญเกียรติเนี่ยกับทางผมเองเนี่ยก็เรากับทีมงานทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เริ่มคุยเบื้องต้นไปแล้วครับก็
ค่ะ อืม
น่าจะโอเคครับ
อะฮะอะตอนนี้เท่ากับว่าคุณประทูได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการตัวแรก
ครับ ใช่ครับ
ก่อนเลย
เป็น
ได้รับมาแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนแรก
คือตอนแรกที่เริ่มคุยกันอย่างที่บอกคุยกันตอนแรกเนี่ยมันก็สักปีกว่าที่แล้วนะครับ
ค่ะ
กว่าผมจะนะอยู่ดีๆเราจะไปเสนอหน้าเป็น MD เนี่ย
แม้แต่ก็นะ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับมัน
ค่ะ
ไม่ใช่สไตล์ผมอะคือถ้าเราจะได้ตำแหน่งอะไรเนี่ยเรา
มาจากฝีมือดีกว่า
เขา ต้องมาจากฝีมือและเขาต้องยินดีที่จะให้อะใช่ไหมครับเพราะว่าทีมงานเก่งๆเก่าๆของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มีอยู่เยอะ คือตอนแรกคุยกันเนี่ยจนจ่ายเงินที่ดินแล้วอ่ะเราก็ยังไม่ได้มีว่า
ค่ะ อือฮึ
ใครต้องเป็น MD
อาแต่ตอนนี้สุดท้ายมันเลือกแล้วว่าเราได้เป็น
นะครับ มัน
MD เพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นผู้บริหารยุคใหม่เหมือนกันนะเราเพิ่งมาเริ่มเป็น MD จริงๆจากโครงการนี้ไหม
มากมากเลยครับมากเลยครับเพิ่งยังไม่ยัง <laughs> แค่ปีเดียว
วันนี้
ยังไม่ถึงปีเลยครับเนี่ยครับ
ยังไม่ถึงปีเลย
สดๆร้อนๆเลยครับ
แล้วมีวิธีการยังไงคะเรามองอนาคตยังไงบ้างว่าสำหรับการบริหารภายใต้การดูแลของคุณประทูเองเนี่ยคุณประทูมองว่ายังไง
คือผมคือ background ผมอะผมเรียน product design ครับ
ค่ะ
เรื่องงานดีไซน์งาน art เนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับ brainstorming เยอะอะครับคือผมเชื่อว่า ในองค์กรผมเนี่ยคือผมจะเป็น MD หรือว่าผมจะเป็นhead of construction assistant อะไรทุกอย่างเนี่ยคือเซลล์จนถึงบุคลากรทุกคนเนี่ยต้องมีปากมีเสียง
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าทุกคนน่ะมีหน้าที่ของตัวเองที่มันแตกต่างกัน
บทบาทแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วก็บทบาทไม่เหมือนกัน
อืม
เราต้องคือตอนเราประชุมกันเนี่ย
ค่ะ
ผมชอบได้ยินความเห็นจากทุกคน
อืม
เพราะผมเชื่อว่ายิ่งความเห็นเยอะเนี่ยยิ่งเราผลสรุปเราอ่ะมันจะละเอียดขึ้นและดีขึ้นนะครับ
อะฮะ อะฮะก็จะเป็นผู้บริหารที่รับฟังความคิดเห็นจาก
ใช่ครับ
ทุกฝ่ายว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะฮะเพื่อจะมาทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุด
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมนอกจาก ที่ผมคิดว่ามันเป็นการบริหารที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าผมเองนะครับถ้าพูดตรงๆผมก็เป็น
อืม
นักบริหารรุ่นใหม่
ค่ะ
พนักงานผมเนี่ยครับมีคุณอรพันธ์ที่เขาทำโปรเจกต์
อะฮะอืม
มาอันนี้เป็นอันที่7ของเขาแล้วที่ชะอำมี
อ๋อมีประสบการณ์
Head of Contractor ผมเขาทำงานสร้างศรีพันวามาทั้งหมด
ค่ะ
อยู่ดีๆเราเพิ่งมาเป็นใหม่เราจะไม่รับฟังทีมงานที่เขามีประสบการณ์เยอะๆที่เขาเก่งเขาชำนาญเรื่องนี้มาได้ยังไงครับแต่เราก็หวังว่าเพราะว่าเรายังไงอะเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็จะดึงอะไรอย่างอื่นมาเสริม
อืม อือฮึ อือฮึ
ครับ
นะคะ จากความที่คุณพ่อเองแล้วก็ครอบครัวเองเนี่ยมีการบริหารงานมาต้องบอกว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
ดูแลมานานมาก30กว่าปีได้ไหมคะตอนนี้สำหรับชาญอิสระเอง
บริษัทชาญอิสระ Development นี่30ปีแล้วครับ
ค่ะ 30ปี
ใช่ครับแต่คือมันแต่ก่อนคุณปู่ผมก็นี่มีปั๊มน้ำมันที่หาดใหญ่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คือมันมีพนักงานบางคนที่อยู่ด้วยกันมา40 กว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งแต่ปั๊มน้ำมัน อะฮะ
ก็เลยคือแต่คือถ้าดู property ตรงๆเนี่ย
ค่ะ
คืออย่างชาญอิสระหนึ่งก็มาสักผมคิดว่า25ปีนะครับชาญอิสระสองก็17ปีแล้วอย่างเงี้ย
อะฮะแนนจำตึกแรกได้ไม่ใช่อายุเยอะนะคะจำตึกแรกได้เพราะว่าเขาบอกกันมาว่าที่แรกก็คือถนนพระรามสี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตึกชาญอิสระอันนั้นคือที่แรกเลยของครอบครัวที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
อะฮะ
คืออย่างคือ มันเป็น motto ของทางชาญอิสระครับคือ
ค่ะ
คือมันจะผมจะเรียกว่าเป็นผมจะ sum up ว่าเป็นแบบinnovating lifestyle
อา
เรา พัฒนาวิถีชีวิตคนนะครับ
อืม
ซึ่งชานหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นได้ว่าเป็นเราอยากแนะนำอะไรใหม่ๆให้คนครับชานหนึ่งที่ตอนนั้นนะดังมากเลยเพราะว่า
ในสังคมไทยตอนนั้นนี่คือแบบใหม่
ใช่โอ้โห top hit คือตอนแรกผมกลับมา4
มาก
ปีที่แล้วนะ
อะฮะ
ตอนนั้นศรีพันวาเพิ่งเริ่มอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหมีแต่คนพูดถึงชานหนึ่งซึ่งมัน20
อืม
ปีที่แล้วโอ้ชานหนึ่งแต่ก่อนนี่แบบสุดยอดผมก็โอ้โหคือเราก็จำได้นิดๆนะ
ค่ะ
เคยโดนแม่จับเดินแฟชั่นโชว์ตอนเด็กๆอ่า
อ๋อที่ตึกอะเหรอคะ
ที่ตึกใช่ครับ
อะฮะ
แล้วเราก็เริ่มไปค้นรูปเก่าๆมาเนี่ยมันทั้งเกรฮาวด์ไข่บูติก
อืม
คือแล้วก็ airline ทุก airline อยู่กับเราเรามีembassy ฝรั่งเศสยังอยู่ที่ตึกนั้นเลยอะคือแบบมันเป็นตึกที่แบบโอ้โหแบบ top hit รวบรวม
อื มๆๆๆรวบรวม หลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้มาก
มันเท่มากเลยครับซึ่งเราก็มาดูว่าทำไมมันถึงเท่ก็คือ ก็มารู้ว่าคือแบบเขาทางคุณพ่อคุณปู่วางคอนเซ็ปต์ไว้ว่ามันจะเป็น
ค่ะ
office building อันแรกที่มี department store ข้างล่าง
อ่าฮะ
ซึ่งคือตอนนี้ department store
ในออฟฟิศอย่างนี้มีเยอะมาก
เจ้าอื่นอ่ะมันก็กลายเป็นปกติไปแล้ว แล้วก็มันก็เป็นกลายเป็น
ค่ะ
department store สำหรับ ตึก office building นั้นไปแล้วเพราะว่าพวกห้างสมัยนี้นะครับโอ้พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์มัน
ค่ะ
<laughs> เขายิ่งใหญ่อลังการเจ๋งมากเราสู้ไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
แต่ว่าณบัดนั้นณเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็น Product ที่ตื่นเต้นเร้าใจ แล้วก็ทำให้คนไทยตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะเลยกลับมาเป็นคำถามของแนนตอนนี้ว่าครั้งนั้นคุณสงกรานต์กับคุณปู่เองก็ทำให้ชัยอิสระเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในใจของคนไทยได้แบบอย่างมาก
ครับ ครับ
สำหรับครั้งนี้เองครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้ลงมาใช้ความคิดเห็นของตัวเองแบบเต็มๆกับโครงการนี้
ครับ
เรามีความมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะทำได้ดีเท่ากับครั้งนั้นไหม
ถ้าถามว่าเรื่องความฮือฮานะครับ
ค่ะ
ผมว่าเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ผมทำด้วยล่ะคือผมอันนี้ก็ต้องดูโปรเจกต์แรกก่อนนะว่าเราทำคอนโดมิเนียมเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง
อ่า ค่ะ
private อย่าง Office Building เนี่ยผมถือว่ามันเป็นที่public
อืม
space อะคือคนเข้าออกเข้าออกได้เยอะนะครับอย่างแล้วมันก็จะได้
ค่ะ อืม
word of mouth เยอะ
อืม
เหมือนที่ทางพี่ชายผมพี่ประวานเนี่ย
ค่ะ
ทำกับศรีพันวาเนี่ย
อืมอันนั้นนี่โหเรียบร้อยไปแล้วโด่งดัง
อัน อันนี้ก็ talk of town สุดๆผมไม่ได้กะจะไปอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่าเราทำคอนโดแบบคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันก็
อืม
ไม่ได้โอ้โหแบบ mass ขนาดนั้น แล้วก็มันก็คงเป็น
ค่ะ
Product โหศรีพันวาเขาก็นะแบบ
เฮ้ย
<laughs> เขาเลิศของเขาก็เลิศ
แต่ดูของเราเองเราก็ไม่ใช่เล่นนะนี่คือกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมคือมีโครงสร้างแล้วตอนเนี้ย
อัน ใช่ครับใช่ครับมันก็เริ่มแล้วล่ะครับ
อืม
แต่ว่ายังไงอ่ะคือเราอย่างที่บอกว่า motto ผมอ่ะ innovating lifestyle เนี่ยคือผมไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมันจะฮือฮาขนาดไหน
ค่ะ
แต่
อืม
ผมอยากให้ลูกค้าที่มาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยแล้วเหลือกับคนที่มาดูของเราเนี่ยเห็นว่าเรา
ค่ะ
พัฒนา Product ของเราซึ่งในการพัฒนานี้ผมก็พูดได้ว่าผม
อืม
โปรเจกต์เนี้ยมันก็ค่อนข้างมีจุดเด่นของมัน
ค่ะ อืม
คือทาง คุณพ่อทางคุณบุญเกียรติทางคุณทีมงานกับผมเนี่ยเราก็วางคอนเซปต์ไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า
ค่ะ
คอนโดเนี้ยจะมี facility เหมือนโรงแรม 5 ดาว
อือหือ
อันนี้เราวางตรงนี้เพราะอะไรเพราะอย่างที่บอก <coughs> ผม
ค่ะ
ที่ชะอำหัวหินเนี่ยคือชาญอิสระบ้านทิวทะเลเนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่ 6 แล้ว
ของเครือ
ของเครืออิสระ
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับเรา
ค่ะ
โปรเจกต์แรกของเราจินดารักษ์เนี่ยเริ่มมาสัก 20 ปีแล้วเราต่อด้วยบ้านคอนโด high-rise ชะอำบีชคลับมีบ้าน
ค่ะ
เพลินทะเลต่อ 200 เมตรลงไปตรงนี้ก็คือบ้านชานทะเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมเองผมก็โตตั้ง
เห็นมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
มาเที่ยว ที่นี่ตั้งแต่ทุก weekend นะครับแล้วก็ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จินดารักษ์20 ปีที่แล้วเราเองเราก็
อืม
แล้วเราก็รู้นิสัยคนไทยอ่ะว่าเรา ไม่ได้ชอบออกไปตากแดดข้างนอก
ค่ะ
คือผมก็เลย ดึงไอ้ตัวคอนเซ็ปต์โรงแรมเข้ามาเพราะคือโรงแรมเนี่ย facility เยอะ
ค่ะ
เพื่อลูกค้าจะได้ออกจากห้อง
อะฮะ
แล้วก็ไปเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นมุมนี้นั่งหลาย ๆ จุดในโครงการเนี่ยครับเราก็เลยดึงตัวนี้ออกมา
อืม
คืออย่าง facility ที่ผมพูดถึงก็คืออย่างแน่นอนคือล็อบบี้เราเนี่ยคือล็อบบี้คอนโดทั่วไปคนคงไม่อยากนั่งหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามันล็อบบี้คอนโดนะครับใช่ไหมครับ
อืม ก็เป็นโต๊ะแล้วก็มีโซฟาประมาณนั้น
นิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าเราดึงคอนเซปต์โรงแรม 5 ดาวมาก็คือล็อบบี้เราค่อนข้างใหญ่ครับเรามีแบบ
ค่ะ
business corner เราจะมีมินิมาร์ทแล้วก็เราจะแต่งให้มันค่อนข้างสวยน่านั่งน่าสบายคือเพื่อนเรามาเราก็ให้เขารอที่นั่นได้
ค่ะ
เราไม่ต้องอายอะไรแบบค่อนข้างภูมิใจว่าโอ้โห
อือฮึ อะฮะ
เข้ามาถึงมันก็ยิ่งใหญ่อลังการสบายสวยขนาดนี้ใช่ไหมครับ
นะคะ
ถ้าไปดูหน้าหาดหน้าหาดก็แน่นอนอยู่แล้วทุกที่ต้องมีสระน้ำสวยต้องมี deck สวย แต่ที่เราเสริมเข้าไปคือเรา
อือฮึ
เสริม beach club beach club เราก็จะมี
ค่ะ
changing room steam room แยกเพศชายหญิงครับ เรามีไอ้ตัวจิมของเรา แล้วก็เราก็มีเป็น
อืม
indoor lounge outdoor lounge
ค่ะ
ซึ่งมันจะอยู่ในร่มนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ได้อย่างเงี้ยเพื่อเราจะไปนั่งนั่งสบายๆติดหาดอย่างเงี้ย
อืม คือคุณปะทูไงบอกเป็นแบบว่ามองพฤติกรรมของคนยุคใหม่ว่างั้นเถอะว่าเขาชอบความสะดวกสบายอย่างเนี้ยมาพักผ่อนก็อยากจะส่บาย
ใช่ครับ ใช ครับใช่ครับ
อะฮะ
คือบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะกระจุกอยู่ในห้องตลอดอะนะเรารู้คนไทยไปไหนเนี่ยโอ้ต้องแวะไหว้พระคือเราชอบเป็นคนเป็น
อือฮึ ค่ะ
คนที่ชอบทำ activity เยอะอะ
อือฮึ
แวะไปตลาดน้ำอะไรก็ว่าไปคือแต่คุณมาอยู่โครงการก็คือบางทีเราไปไหว้พระกี่รอบเราก็อาจจะเบื่อไป
อาอะฮะ
ตลาดน้ำบ่อยๆมันก็เริ่มไม่มีอะไรแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยเราก็เนี่ยมาเพื่อมาพักผ่อนแต่ว่าเรามีที่ที่เราจะออกจากห้องไปได้
ค่ะ
อาจจะแวะไป sky lounge ที่ชั้น 13 แล้วก็แบบรับวิว panoramic อะไรเงี้ยข้างบนนั้นก็มีสระน้ำให้คุณมี
อื ม
library ซึ่งเป็น indoor chill area นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือน self service outdoor bar อย่างเงี้ยคือเราจัดสถานที่ให้คุณทำ
ค่ะ
activity
คือคุณอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันแบบไม่เบื่อว่างั้นเถอะอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปีอะคืออยู่ได้เต็มที่ไปเลย
นอกห้องคุณ ใช่ครับ คือ ดึงคอนเซ็ปต์มาจากศรีพันวา ค
อือืฮึ
อแบบคนไปศรีพันวาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ออกจาก site เลยอ่ะก็เลยเรา
เขาก็อยู่ในนั้นแล้วมีความสุข
เออ แล้วเขาก็มีความสุขแล้วเขากลับมาอีกเขาก็ไม่ไปไหนเหมือนกันเราก็เลยเออจริงๆมันก็มีข้อดีตรงนี้นะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าแบบบางทีเนี่ยเราอยู่ชามหัวหินน่ะยิ่งเรา weekend คนก็เยอะออกไปข้างนอกรถก็ติด
ค่ะ
เราก็เน้นสบายอยู่ในนี้ได้ครับ
อะฮะขายขาดไหมคะคุณปาทูสำหรับแต่ละห้อง
ขายขาดครับขายขาดครับใช่ครับ
ขายขาดเลยไม่ใช่เป็นสัญญา30ปีอะไรไม่ใช่
อ๋อไม่ครับเราขายขาดครับ
โอเคทุกห้องขายขาด
ตลาดชะอำต้องขายขาดครับใช่ครับ
นะคะ ช่วงหน้าดีกว่าพาไปดูห้องตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะอยากเห็น
ได้เลยครับเดี๋ยวจะดูแบบที่ทาง ก็เหนื่อยทางสถาปัตย์กับทาง interior เราหน่อยเพราะ requirement เราเยอะครับ
โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมีพาไปดูห้องตัวอย่าง
<laughs>
แล้วก็ยังมีการพูดคุยเพิ่มเติมอีก เพราะว่าวันนี้เรียกว่า exclusive จริงๆที่มีโอกาสได้คุยกับคุณปทูต้องบอกว่าขออนุญาตถามถึงพี่ชายด้วย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพี่ชายนี่เดี๋ยวได้เจอตัวจริงในงานนะครับมีงาน grand opening ครับมาเป็น
เดี๋ยวได้เจอตัวจริงในงานด้วย เพราะว่าเย็นนี้มี grand opening เรามีงานจัดริมทะเลกันด้วย
มีงานจัดริมทะเลครับเราก็มีวง ETC มาเล่นนะครับแล้วก็มีเราดึงอาหารสุดยอดมานะครับฮอนมาโนะกับ
อ่าฮะ ว้าว
After You นะครับ
ค่ะ
ทั้งอาหารคาวทั้งของหวานนะครับแล้วก็เราจบท้ายด้วยดีเจปลาวานครับเพราะว่า
อืม ดีเจปาวาน
ดีเจปลาวานครับเพราะหนึ่งคือพี่วานชอบดีเจมากอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
สองนะคือจริงๆอ่ะคนถามถึงพี่วานเยอะมากเลยแล้วเขาก็แบบค่อนข้าง
มีความเป็นห่วงกับคุณปาวานเยอะมากค่ะ
มีความเป็นห่วงเยอะมากครับแล้วก็แบบพอคือคนเขาก็อยากรู้ว่าพี่วานโอเคแล้วเขาโอเคจริงๆครับแล้วเขาโอเคมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแบบขับ
อืม โอเค เยี่ยมเลย
เมื่อวานขับรถจากภูเก็ตมาชะอำครับใช่ครับ
สุดยอด
ก็เลยเราก็เลยแบบเอ้ยพี่วานไหนๆก็โชว์ตัวหน่อยละกันคนจะได้เลิกถามน้องน้องทำคำถามบ่อยมาก
อืม งั้นวันนี้ในรายการเห็นครบทุกอย่างคุณผู้ชม แล้วก็ปาร์ตี้คืนนี้เป็น White Beach Party
White Beach Party ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าช่วงหน้าแน่นอนห้องตัวอย่างมีให้รวมถึงราคาขออนุญาตบอกตรงนี้เลย เพราะไม่ได้แพงด้วยขายขาดทีเดียว
ใช่ครับ
สักครู่เดียวค่ะ